สวัสดีครับเราสหายวานรทุกท่านและขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง KNOT APE Gaming ครับและเราก็ยังอยู่ในคอนเทนต์ของเกม Warframe ครับกับใครที่เป็นผู้เล่นใหม่นะครับเคยเจอปัญหานี้ไหมว่ามีของที่อยากซื้อแต่ว่าซื้อไม่ได้เพราะว่าเครดิตไม่พอ บางคนก็อาจจะแนะนำให้ไป Profit Taker เพราะว่ามันได้เยอะ แต่ว่ายังไม่ได้ทำแต้มดาวหรือว่าของไม่ถึง หรือว่าลง Index ก็ติดปัญหาที่ว่าเล่นคนเดียวไม่มีเพื่อน งั้นวันนี้พี่ลิงจะมาขอแนะนำวิธีการหาเครดิตแบบคนเดียวสไตล์มือใหม่กันครับและในวิธีการที่พี่ลิงจะแนะนำนะครับขอแค่เพื่อนๆปลดมาที่ดาวเซเรสครับแล้วก็ปลด node ที่ชื่อว่ากาบิอันนี้นะฮะซึ่งด่านนี้จะมีความพิเศษตรงที่ว่าเป็นด่าน Dark Sector ครับและน่าจะทำให้เพื่อนๆได้รับ reward ที่เป็นเครดิตมากกว่าด่านอื่นๆ รวมถึง monster ในด่านนั้นยังมีเลเวลแค่ 15-25 เท่านั้นเอง โดยลักษณะ mission ของด่านนี้นะครับจะเป็น Survival ส่วนตรงนี้นะครับพี่ลิงจะเปิดให้ดูว่าพี่ลิงเนี่ยไม่ได้มี booster ประเภทเครดิตเลย และเมื่อเพื่อนๆอยู่จนครบ1 wave หรือว่าประมาณ 5 นาที แล้วหลังจากนั้นเพื่อนๆทำการออกจากด่านเพื่อนๆก็จะได้รับเงินรางวัลอย่างน้อยอยู่ที่ 25,000ครับและถ้าเพื่อนๆมีเครดิต booster มาด้วยอย่างต่ำที่เพื่อนๆจะได้ก็คือ 50,000 เครดิตครับและในทิปเล็กๆของพี่ลิงนะครับอยากจะแนะนำให้เพื่อนๆนำตัว Warframe ที่มีความสามารถ CC Mon หรือว่า Crowd Control Mon ได้ อย่างเช่นตัว Rhino Octavia หรือถ้าจะให้ดีหน่อยก็เป็นตัวละคร Necros ครับนั่นก็เพราะว่าตัวละคร Necros นะครับมีความสามารถที่ทำให้ศัตรูที่ตายไปแล้วทำการ drop item ได้ครั้งที่ 2 ครับนั่นอาจจะทำให้เพื่อนๆนอกจากได้เครดิตมากขึ้นแล้วอาจจะได้ resource มากขึ้นตอนกลับไปด้วยครับทีนี้เดี๋ยวเราลองมาดูนะครับว่าหลังจาก 5 นาทีผ่านไปแล้วเนี่ยพี่ลิงจะได้อะไรมาบ้าง ตรงนี้นะครับพี่ลิงขอสารภาพเลยว่าพี่ลิงเอาแมวซามิต้าไปแต่ว่าระหว่างที่ทำภารกิจเนี่ยพี่ลิงดูตลอดเลยนะซามิต้าไม่ได้มีการคูณเลยครับ เป็นยังไงครับเมื่อจบด่านแล้วนะครับเราสามารถเอาเมาส์มาชี้ดูได้ว่าเครดิตที่เราได้มานั้นได้มาจากส่วนไหนบ้าง และพอลองมาคิดดูแล้วนะครับภายใน 5 นาทีที่พี่ลิงเล่นมาจะได้เครดิต 31,521 ครับสำหรับด่านกาบิในดาวเซเรสและทีนี้ลองมาคิดดูเล่นๆนะครับว่าถ้าพี่ลิงใส่เครดิต booster มาพี่ลิงก็จะได้อยู่ที่ 62,000 เป็นไงครับแค่ลงไปยืนเล่นๆ 5 นาทีก็ได้มาแล้วครึ่งแสน และนอกจากนี้ด้วยความที่ด่านกาบินั้นนะครับเป็นด่านที่เรียกได้ว่าเป็นมิตรกับผู้เล่นใหม่มากๆเลยศัตรูก็ไม่ได้มีเลเวลสูง แถมมีค่าคูณ Affinity ทำให้เพื่อนๆสามารถเก็บเลเวลได้ง่ายขึ้น และมีอัตราการ drop resource ที่สูงกว่าด่านอื่นๆ แถมยังปั๊มเครดิตได้ด้วย เพราะฉะนั้นนะครับด่านกาบิจึงเป็นด่านที่พี่ลิงขอแนะนำผู้เล่นมือใหม่ในการหาเครดิตอย่างมาก ส่วนใครที่จะตัดสินใจซื้อ booster เครดิตหรือไม่ซื้ออันนี้ก็ขอให้เป็นวิจารณญาณของเพื่อนๆกันแล้วกันนะครับ สุดท้ายนี้ถ้าเพื่อนๆเห็นว่ามันเป็นประโยชน์ก็ขอให้เพื่อนๆกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พี่ลิงด้วยนะ แล้วเจอกันคลิปหน้าจ้า รักนะ จุ๊บๆ